สวัสดีจ้ะพี่น้องมาเบิ่งห้างมิมห้างเผิงห้างมิม ห้างมิมจ้ะห้างมิม โอ้ไส้เขาไปหามาเบิ่งห้างมิมพะนะ น้ำผึ้งเดือนห้า หวานบ่ซิม ห้างละร้อยพะนะ มันห้างใหม่ๆอยู่ตัวนี้ เพิงนี่ มันห้างใหม่ๆอยู่ น้ำผึ้งเดือนห้าเบิ่งพี่น้องน้ำมันพุ่นน่ะน้ำ น้ำผึ้ง เขาหามาขาย เขาหามาขายเขาหามาแต่ใส่บ่ ก็อยู่น้ำปลาพุ่นล่ะ น้ำปลาน้ำดงน้ำดอนพุ่นล่ะคือ หวานพี่น้องหวานอยู่ หวานเจี๊ยบ หวานน่ากินน้ำผึ้งเดือนห้าว่าซั่นเขาว่า แม่นบ่แม่นอยู่เด้เนาะพี่น้อง หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ส่ำนี้แหละพี่น้องเขาจะเอาไปขาย เขาจะเอาไปขายแล้ว <laughs> สวัสดีจ้า